ระยะ
อยู่ไหนวะอ๋อ
โดนทุกนัด
ไม่ได้เปิดกูอัดคลิปไปด้วยเดี๋ยวจะอัดไปลงช่องตัวเอง
ไม่ อยากได้ธนู อยากได้ธนู
เอาหนัง เอาหนังสติ๊กไปใช้ไหม
เอามา อ้าว
<laughs> ก็บอก
อยากได้
ไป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  DPS สูง DPS สูงเข้าเป้าทุกนัดเข้าเป้าทุกนัด
ชะ
เนี่ย
เอามาหากูมาหา
มังกรตัวแรกมังกรตัวแรก
ได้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  <chuckles> พี่พิกแกดู
เอา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
มันก็
โยน
ไม่มีประโยชน์อะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับโต๊ะคราฟก่อนโต๊ะคราฟ
พอดีมันตายพอดีอ่ะปื้มเอ้ย้
อู ยตายครับพี่ตายจริงๆ
คนตาย
อ่าอ่า
11 11ผมเหลือ11ผมเหลือ11
อะไร11
10 9
อ่า
8 7 ว้าว6
กันบริ พี่พิกถ้าจะปลอดภัยมากันอยู่หลังบาเรียนี่ก็ได้นะ
5 4 3 3ว้าว2 2โดน1โอเคผมหมดแล้ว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 
ลูกกระสุนหมดชิบหายครับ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 
ธนูผม
มี
มา
หมดแล้วธนูผมหมดแล้วเก็บเอาเลยเก็บเอาเลยเก็บเอาเลย
เศษลูกธนูไหม มีเศษ ลูกธนูไหม ยิงมัน
เดี๋ยวนะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เป็นกำลังใจให้ ยิงมัน
เออนั่นแหละเอาไปเลยเอาไปเลย
เย้
item อะดาวเอาไปเลยแถวนั้นมีไฟแถวนั้นมีไฟ
ไม่เป็นไรไม่
ระวังระวัง
ทำไมไม่ดับไฟก่อน ไม่เข้าใจ
มีดาวอยู่ข้างบนไหมถ้ามีอยู่เอ้ยมี เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
โอเคมามามาเอาของมาแล้วหัวมังกรอานกับ ยานอวกาศมาละ
เดี๋ยวไอ้พวก item อ่ะเดี๋ยวพี่เอาไปเอง
กลับไปกลับโลกกลับ
โอ้ยยุงกัด
แป๊บนึงผมขุดทุบทุบไหมาละโอเค
ไปโลก
เอามาเอามาให้พี่
ใช้ที่ขูด ที่สว่านที่สว่าน
อ่าหา เราหาที่ดีๆไหม
เออ
ตรงนี้
ไปกลับไปค้าผนึกลาวา
มา drop มาให้พี่
อ่า
drop มาให้พี่
อืม โอเคเอาอีนี่อีนี่
เดี๋ยวบอกนะเดินกลับ
อีนี่เดี๋ยวนะมีอีกอย่างหนึ่งคืออีนี่
บูปินอ่ะบูปินพี่เก็บ ทีนี้มันเหลืออะไรมันเหลืออะไรอีกไหม
ปิ๊งปอง มันมีอานอยู่สองอันเนาะไหมล่ะอาน
อ่านอยู่กับพี่อันนึง
อาน
ใครจะเอาอ่านไหม
โอเค
ไม่
เอา
ให้พี่พิกไป ปื้มเอานั่นแหละ
อืมเอาไปสองอันเลยไม่ได้ใช้อยู่แล้วไป
เดินกลับมาเนี่ย ไกลไหม
ก็ต้องเดินกลับไปดิ
ก็
เดี๋ยว
นิมนต์
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวสมุดวาร์ปก่อนเดี๋ยว
ตึงดึงตึงตึงดึงดึงตึงดึงดึง
item อุปกรณ์ craft ยังเหมือนเดิมใช่ไหม
แป๊บแป๊บหนึ่งถ่ายรูป แคป แคปไข่ไว้ก่อนถ่ายรูปไข่ก่อน
เอ้ยมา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 ไข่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 มามามาพวกเรา
แป๊บนึง
อ่าพวกเรามาอยู่กับไข่มายืนใกล้ๆไข่
พี่พิกมาเร็ว
เดี๋ยว โอ้ยติดโอ้ยติด โทรศัพท์แหลกนี่เล่นลำบากที่หายเลย
พี่พิกพี่พิกยืนพี่พิกยืนเลยเพราะพี่พิกเตี้ย
อ้าวยืนเหรอทางไหนทางนี้เหรอ
จริงจริงจริง skin พี่เล็กกว่าผมพี่ยืนชั้นสอง พี่ต้องยืนขั้นเออ
นี่ใช่ไหม
ได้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  skin พี่เล็กกว่าผมไง โอเคนะ อ่ะหนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสาม โอเค อ่ะไป เดินทางกลับยังไง
อืมครับ
จะ
เอาไปแบ่งกันเอง
วิถีคนขี้เกียจหรืออะไร
พักก่อนจะแบบ
จะ adventure ไหมตึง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 
นี่
adventure เปล่าหรือวิถีคนขี้เกียจ
มาเอาสมุดวับ
อันนี้สองอันนู่นนู่นนู่นอยู่กับพี่พิกนู่นอยู่กับพี่พิกสองใบ
เอา
มามามา
แบ่ง
ปื้มมาเอาไอ้คิมมี่มาเอาไป
มีอยู่อัน ได้ละ
แบ่งกัน
คิมได้ยัง
แบ่งให้คิมยังคิมยังไม่ได้
พี่พิกมีไหม
ไอ้คิมมีแล้วคิมมีแล้ว
คิม
พี่มี
คิมมีแล้วเอาไป
เยอะ
เจอกันที่ปากซอย
พี่พิกได้ยัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ตูนลงมาลงมาก่อน
ได้ได้ได้
ทุกคนลงมา
ลงมาลงมาลง
วิ่ง
เรา เราจะว้าไปพร้อมกัน
วิ่ง
อะไรเราจะไปปากซอยพร้อมกันเหรอ
วิ่งวิ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยววิ่งวิ่งแล้วจับเวลา
มันจะแหลกไหมถ้าวางพร้อมกันเนี่ยถามจริง
ยังไงวะ วิ่งแล้วจับเวลาคืออะไร
ห้าไงสี่สามสองหนึ่งแล้วกดเลย
อ๋อได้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 อ่ะมามามา เป็นวงกลมไหมเป็นวงกลมไหม
หันหน้าชนกันหันหน้าชนกัน
เออสี่มุมสี่คนอย่างนี้ก็ได้มาหันหน้ามาหันหน้ามา
ทำสี่มุมดิสี่มุม หันหน้ามาปึ้มหันหน้ามา
เอานะ
วิ่งไปทางนี้วิ่งไปทางนี้
อ๋อวิ่งไปข้างหน้าเหรอ
อ๋อ
ใช่
วิ่งไปข้างหน้าแล้ว 5 4 3กระโดดเอาเลยใช่ไหม
เออ ไปทางนี้ดีกว่า
เอออ่ะทางนี้อ่ะเรียบเรียบอ่ะ นี่เรียบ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 
พร้อมวิ่ง
โอ้แล้วคุณกระโดดยังไงวะเนี่ยเล่นโทรศัพท์
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
อะไรแล้วแบบเมื่อกี้ อะไรวะฟ้า
ฮะ
อ่ะโอเคเอาพร้อมนะเอาวิ่งไปเลยไปไปวิ่ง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 
เรา
เอานะ 5 4 3 2 1
ห้า
เนี่ย
กูโผล่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ย กูอยู่ไหน
ปื้ม
ที่โผล่บ้านตัวเอง
พี่อยู่ออนเซ็นปื้ม
ที่บ้าน ไหนว่า
เออ
ไม่โผล่บ้านตัวเอง
วิวอย่างดี อันนี้ไม่ได้แกล้ง วิวโคตรดีพี่บิ๊ก
ทำไมวะ ไม่แน่วะ
กลับสู่ธรรมชาติ
ไหนลงลงลง
ถึงบ่อน้ำที่เป็นลูกโอ้โหดู